ความที่กรึมๆมาบ้าง ก็แทบส่างไปเลยในคราวนั้น เพราะร่างที่มานอนขวางอยู่ตรงทางข้างหน้าในเวลานั้น อยู่ในสภาพซากศพชัดๆ ริมแม่น้ำทุกสาย หลายสายในปัจจุบันมักมีเขื่อนกั้นน้ำ ว่ากันว่าสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วมในตัวเมืองในแต่ละจังหวัด แถวบ้านผมก็เช่นเดียวกัน ปัจจุบันแทบจะกลายเป็นเขื่อนริมน้ำ และมีถนนเล็กๆริมเขื่อนไว้ให้มอเตอร์ไซค์รถเล็ก และคนที่ชอบออกกำลังมาทำกิจกรรมกันในช่วงเย็นถึงค่ำอยู่เสมอ ย้อนเวลากลับไปในช่วงหลังวัยเรียนจนสู่วัยสร้างตัว ผมจำได้ว่าเคยแต่ขับรถข้ามสะพานข้ามแม่น้ำสายเล็กๆสายนี้อยู่เสมอ แต่แทบไม่เคยลงไปสัมผัสถนนริมเขื่อนเลยสักครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนผมที่มีบ้านอยู่ริมน้ำได้มาชักชวนกันไปปาร์ตี้ที่บ้าน เป็นปาร์ตี้เล็กๆเหมือนนัดหมายเพื่อนๆรวมกลุ่มสมัยเรียนกันไม่กี่คน ไปนั่งดื่มกินกันไปคุยกันไป แต่ละคนก็จะมีทั้งขับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไปกัน แต่ด้วยความที่ผมอยู่ไม่ไกลจากบ้านเพื่อนมากนัก ก็มาคิดว่าปั่นจักรยานก็ไม่เปลืองน้ำมัน แถมยังได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะปั่นจักรยานไปโดยใช้ถนนเลียบริมเขื่อนนี่แหละครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนใช้พาหนะเป็นจักรยานเพียงคนเดียว ผมเลยแทบจะไปถึงบ้านเพื่อนช้ากว่าใคร ขณะที่เพื่อนๆนั่งปิ้งย่างดื่มกินนำกันไปแล้ว แต่ก็ยังนับว่าเป็นความโชคดีของผม ที่คืนนั้นทำให้ผมไม่ได้รู้สึกว่าเมามายอะไรมากนัก เพราะไปดื่มทีหลัง เลยดื่มไม่ได้ปริมาณมากสักเท่าไหร่ ได้แต่นั่งจิ้มหมูกระทะไปเรื่อย ฟังเพื่อนผลัดกันคุย เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไป ด้วยความเป็นบ้านริมน้ำ แม้ว่าบ้านจะไม่ใหญ่โตมากนัก แต่บรรยากาศค่อนข้างดี ลมโชยเบาๆ พวกเราเลยเพลินกันไปหน่อย จากเย็นไปค่ำและดึกหน่อย ก็เริ่มจะแข่งขันคุยถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้กันไปเรื่อย โดยไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนเริ่มถึงเรื่องลี้ลับสุดหลอนกันขึ้นมากลางวง รู้แต่ว่ามันก็พากันเล่าไปเรื่อย จนแทบจะเป็นแข่งกันเล่า ว่าใครเคยเจออะไรกันมาบ้าง ด้วยความที่ผมเองเมาน้อยกว่าใคร ก็ได้แต่ตั้งใจฟังด้วยความพิศวงและแปลกใจว่า เออนะ ไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็มีอยู่จริง หรือแค่เป็นเรื่องเล่ากันแน่ อย่างเพื่อนผมคนหนึ่ง มันชื่อว่าปลาย เพราะเกิดช่วงปลายปี มันก็เล่าว่า ตาของมันมีอาชีพทำสวนอยู่ในบ้านใหญ่หลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นสวยมาก เป็นที่ดินเก่า แต่บ้านก็ไม่ได้เป็นเรือนไทยโบราณอะไร ซึ่งนั่นก็ไม่ได้สำคัญอะไร ที่ผมสนใจก็คือ ปลายเล่าว่า ทุกๆเช้าพ่อจะเป็นคนขับรถไปส่งตาที่บ้านหลังนี้เพื่อไปทำงาน ตกเย็นก็จะไปรับกลับ เพราะจากบ้านหลังที่ทำงานก็ไม่ได้ไกลจากบ้านพักมากนัก ส่วนปลายเองก็ตามประสาเด็กวัยซน ตอนนั้นมันอายุแค่ไม่ถึงสิบขวบดี ก็ชอบตามพ่อไปรับตากลับจากบ้านหลังใหญ่นั้นตลอด ทุกทีตาก็จะกลับบ้านตามเวลาทำงาน คือไม่เคยเกินห้าโมงเย็นสักครั้ง แต่บังเอิญว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตาแกทำล่วงเวลา เพราะเช้ามาจะมีงานที่บ้านหลังนั้น แกก็เลยเร่งมือทำสวน ตัดแต่งต้นไม้จนเรียบร้อย หลังจากนั้นไม่นาน ปลายก็เกาะท้ายรถพ่อมารับตา ในเวลาค่อนข้างโพลเพลใกล้ค่ำ ปลายมันบอกว่า ปกติไม่เคยรู้สึกกลัวอะไร มากับพ่อก็พูดคุยกันไปเรื่อยตลอดทางด้วยซ้ำ แต่วันนั้นทันทีที่รถจอดหน้าบ้าน รอตาออกมา เจ้ากรรมสุนัขจรในวัด ก็แทบจะรวมตัวกันเห่าหอนรับกันเป็นทอด ชวนให้หวังเวงพิลึกพิลั่นมาก โดยปลายเล่าต่อว่า ด้วยความที่ปกติมาบ้านหลังนี้ ก็จะนั่งรอบนรถมอเตอร์ไซค์ พ่อจะลงไปรับตาคนเดียว ขณะที่ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ จู่ๆปลายก็ได้ยินเสียงดัง เหมือนมีคนเดินย่ำใบไม้แห้ง ดังมาจากทางด้านหลัง ซึ่งมันก็คือเมรุเผาศพของวัด แค่เห็นแวบแรก ปลายก็ขนลุกขึ้นมาได้ มันยอมรับว่าเพิ่งสังเกตว่าบ้านหลังนี้ อยู่ตรงข้ามกับเมรุเลย ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่กันไปได้ยังไง ด้วยความกลัวตามประสาเด็ก ปลายมันเลยพยายามจะลงจากรถมอเตอร์ไซค์เพื่อตามเข้าไปด้านในบ้าน มันบอกว่าแปลกมากที่เข้าไปด้านในนอกจากไม่เห็นตากับพ่อแล้ว ตัวบ้านยังปิดไฟมืด มีไฟหน้าบ้านดวงเดียวที่เปิดเอาไว้ ก็ไม่ได้คิดอะไร นึกเอาเองว่าเจ้าของบ้านอาจจะยังไม่อยู่ เพราะเตรียมงานวันพรุ่งนี้อย่างที่ตาบอก ภายในบ้านมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ พอลมพัด ใบไม้ก็ปลิวลงมาเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด เสียงลมพัดแรงอื้ออึง ปลายเริ่มลังเลว่าจะกลับออกไปรอพ่อด้านนอกดีกว่าไหม เพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นพ่อกับตาไปทำอะไรอยู่ตรงไหน ถึงดูเงียบวังเวงไปหมด แต่พอหันหลังกลับ ปลายมันก็ได้ยินเสียงประหลาด ดังแข่งกับเสียงสุนัขที่เห่าหอนอยู่ในขณะนั้น มันเป็นเสียงโหยหวนอย่างบอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามันดังแข่งกับเสียงสุนัข แล้วเสียงสุนัขยังแทบยอมแพ้กับเสียงโหยหวนนั้นด้วยซ้ำ ตอนนั้นมีเสียงเหมือนคนกรีดร้อง บาดลึกเข้าไปในใจ ให้ยิ่งหวาดกลัว จนแทบจะวิ่งปรูเดียวไปถึงประตูรั้ว แต่ยังไม่ทันถึงดี มันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนนั่นดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆ จนออกไปยืนเคว้งคว้างอยู่ด้านนอกรั้ว ก็ยังหวาดกลัวไม่หาย ตอนนั้นมันเองก็บอกไม่ถูกว่ากลัวอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความอึมครึมของบ้านหลังใหญ่ กับเสียงสุดหลอนระทึกด้านนอกถนนในซอยนั้น สุดท้ายด้วยความประหลาดใจ เงาดำที่โงนเงียนอยู่ไม่ห่างจากเมรุเท่าไหร่ ก็ส่งสายตาสีแดงก่ำ สะท้อนแสงไฟมาทางเขา ปลายบอกว่าดวงตานั้นมันจำได้ไม่ลืม ใบหน้าผอม ขายาว มือใหญ่เหมือนใบตาล อย่างที่เคยอ่านในหนังสือ ภาพนั้นมันคือผีเปรตชัดๆ เท่านั้นเอง มันก็แทบอ้าปากเตรียมรอจะร้องออกมาแล้ว ถ้าตากับพ่อไม่พรวดพลาดออกมาจากบ้านใหญ่ซะก่อน พร้อมกับหิ้วปีกมันขึ้นรถขับหายไปในความมืดด้านหลังเมรุนั่น ปลายมันบอกว่า ตั้งแต่นั้นมา มันแทบไม่กล้ามารับตากับพ่ออีกเลย และมันก็ฝังใจมากว่า ผีเปรตอยู่ท้ายวัด โตมาก็ยังขยาดกับท้ายวัด ยิ่งเห็นเมรุตรงไหน อย่าหวังจะเฉียดใกล้ในยามมืดค่ำโพล้เพล้เลย มันบอกว่าขออยู่ไกลๆดีกว่า เหมือนจุดประเด็นเรื่องผีลี้ลับสยองขวัญกันขึ้นมา พอคนหนึ่งเริ่ม อีกคนหนึ่งก็เล่า เหมือนคนต่อจิ๊กซอว์กันไปเรื่อยๆ ขณะที่ผมได้แต่นั่งฟังในสภาพเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะในชีวิตผมไม่เคยมีประสบการณ์หลอนใดๆมาก่อนเลย ก็เลยได้แต่นั่งฟังเจ้าของบ้านเล่าต่อถึงประวัติบ้านริมน้ำหลังนี้ ที่มันบอกว่าเป็นบ้านที่อยู่กันมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่ปู่ของปู่ของปู่อีกที จนลำดับแทบไม่ถูก เพียงแต่รีโนเวทใหม่จนดูใหม่ขึ้น ไม่ทรุดโทรมเหมือนบ้านเรือนไทยริมน้ำหลายๆหลัง ที่ยังคงปล่อยร้าง เพราะลูกหลานไม่กล้าเข้ามาอยู่ อย่างหลังใกล้ๆกันนั้น เป็นบ้านทรงไทยริมน้ำของปู่ทรง ที่ใครๆก็รู้จักแกดีว่า ครั้งหนึ่งแกเคยเป็นคนเข้าทรงมาก่อน เวลาเจ้าพ่อประทับองค์ลง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันไปหมด ไอ้ผมด้วยความอยากรู้ ก็เลยย้อนถามไปว่า เสียงที่ว่าสนั่นหวั่นไหว มันคือเสียงอะไร เพื่อนก็บอกว่า เสียงหมาเห่าหมาหอน นกร้อง ส่วนคนที่มาเข้าทรง ของขึ้นมาก็ร้องเสียงดังไม่ได้สับ ไปทั่วคุ้งน้ำก็มี ก็นับว่าเป็นเรื่องน่าแปลกที่เพื่อนผมก็ยังไม่เข้าใจ และไม่เคยพยายามเข้าใจเรื่องทรงเจ้าเข้าผีต่างๆ ที่มันบอกว่า แม้จะไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด เพราะจำได้ว่า ตั้งแต่ปู่ทรงแกตายไป บ้านหลังนั้นก็กลายเป็นมรดกอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่อาศัยกัน เพราะรู้กันดีว่า ปู่ทรงแกรักและห่วงบ้านหลังนี้มาก วันดีคืนดี ขนาดว่าคืนเดือนหงาย ยังไม่ไหวมาเดินจงกรมอยู่รอบบ้าน เสียงเท้าย่ำดังตึก ตึก จนมันเองก็นอนแทบไม่หลับ กล้ากล้ากลัวกลัว แต่ด้วยความอยากรู้ ก็เลยไปชะโงกหน้าดูทางหน้าต่าง เท่านั้นเองเหมือนก็แทบช็อก มันบอกว่า มันจำได้แม่นยำว่าเป็นปู่ทรง ตัวเล็ก ใบหน้าตอบๆที่แกส่งยิ้มผ่านสายตามาด้วยเหมือนเป็นผู้ชนะยังไงอย่างนั้น ส่วนผู้แพ้ก็คือมันนี่แหละ ที่แทบวิ่งหางจุกตูดเข้าบ้าน ด้วยความหวาดกลัวปู่ทรง เช้ามาถึงกับจับไข้หัวโกรน ปากก็พร่ำพูดแต่ว่า ปู่ทรงมาปู่ทรงมา จนพ่อกับแม่ต้องไปนิมนต์พระใกล้บ้าน มาปะพรมน้ำมนต์ให้ จนถึงทุกวันนี้ มันก็ยังฝังใจกับผีปู่ทรงอยู่นั่นเอง เรื่องเล่ายังคงดำเนินต่อไป พร้อมๆกับเวลาที่ขยับไปเรื่อยๆ หลายคนเริ่มชักชวนกันเดินทางกลับ โดยเฉพาะผม ที่มาด้วยรถจักรยานคันเดียวที่ไม่มีไฟ ยิ่งฟังเรื่องเล่า ถึงไม่กลัวก็ชวนหลอนอยู่ดี ได้แต่ตั้งสติพาตัวเองปั่นจักรยานกลับให้ถึงบ้านยังไงก่อน ตอนนั้นจำได้ว่า เพื่อนที่เอารถยนต์มาก็อาสาจะไปส่ง ด้วยการแบกจักรยานใส่ท้ายรถไปส่งบ้านให้ แต่ด้วยความเกรงใจว่าเพื่อนก็เมามากกว่าเราอีก เลยเลือกที่จะปั่นจักรยานกลับเองน่าจะดีกว่า โดยไม่คาดคิดว่า เรื่องที่เพื่อนๆเล่ามา ผมจะเจอกับตัวเองในค่ำคืนนั้น โดยเวลาที่ผมก็จำแทบไม่ได้แล้วว่าประมาณไหน รู้แต่ว่าพระจันทร์คืนนั้นลอยสูงพอสมควร ผมปั่นจักรยานออกจากบ้านเพื่อนไปตามแนวทางปูริมเขื่อน ที่มีขอบราวเหล็กกั้น เพื่อป้องกันอันตรายจากเด็กๆที่อาจหลุดร่วงลงไปได้ ผมปั่นจักรยานไปท่ามกลางความเย็นของสายลมยามค่ำพระจันทร์เต็มดวง นกกาพากันร้องอยู่รอบๆอย่างดีที่ตอนนั้น ยังไม่มีเสียงสุนัขเห่าหอนตามมาด้วย ตามเส้นทางที่ผมปั่นจักรยานไป จากช่วงที่ปั่นมา ที่ยังไม่มืด ก็ดูไม่หวังเวงอะไร แม้ไม่มีบ้านผู้คน แต่ก็ยังพอมีแสงสว่าง จากหน่วยราชการที่เปิดไฟเอาไว้บ้าง เลยมาหน่อยก่อนทางลง จะเป็นสำนักงานป่าไม้จังหวัด ที่ผมจำได้ว่า ช่วงกลางวันจะร่มรื่นมาก อากาศค่อนข้างดี แต่พอตกกลางคืนมันดูทะมึนไปหมด ราวกับภูเขาทึบๆทั้งที่จริงเป็นเพียงต้นไม้ใหญ่สลับต้นไม้ขนาดกลางไล่เลี่ยงกันไปเท่านั้น ผมพยายามไม่สนใจว่ามันจะเป็นอะไร เพราะเลยไปจากซอยนี้ก็จะออกสู่ถนนเขตเมือง ที่มีไฟฟ้าส่องสว่าง เรียกว่าไม่น่ากลัวอะไร แต่จังหวะที่ผมปั่นจักรยานจะลงมาจากแนวถนนริมเขื่อนนั่นเอง ฉับพลันสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างไหวๆอยู่ไม่ไกล แถบซ้ายมือของผมที่เป็นราวกั้นขอบเขื่อนปูนเอาไว้ และทันทีที่ผมเหลียวไปมอง ผมก็แทบช็อก ตรงมุมหนึ่งของราวรั้วเหล็ก ปรากฏร่างสูงใหญ่ของใครบางคน นั่งห้อยขาแกว่งไปมา จนปลายเท้ากระทบกับแนวเหล็กเสียงดังเป็นจังหวะ ผมเริ่มใจคอไม่ดี นึกว่าเอาแล้วไง ฟังเรื่องผีเรื่องหลอนระทึกมามากจนตาหูฝาดไปหรือเปล่า มืดค่ำป่านนี้ใครจะมานั่งชิลริมเขื่อนแบบนั้น ขณะที่ผมเริ่มคิดในใจ ก็เหมือนเขาจะได้ยินอย่างเหลือเชื่อ จู่ๆร่างนั้นก็ทิ้งดิ่งลงมาจากขอบสะพาน แล้วพุ่งหลามานอนขวางทางอยู่ตรงหน้า เอาแล้วไง ผมบ่นกับตัวเอง ความที่กลุ่มๆมาบ้าง ก็แทบสั่งไปเลยในคราวนั้น เพราะร่างที่มานอนขวางอยู่ตรงทางข้างหน้าในเวลานั้น อยู่ในสภาพซากศพชัดๆซากศพที่ว่าที่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เพราะร่างนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลทะลุเสื้อออกมาจนขาดวิน เหมือนกับถูกแทงหรือกรีดจนเหวอะหวะไปหมด เลือดสีแดงสดไหลออกมา ส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นเหม็นเน่าจนเกินจะทน แต่ผมก็ต้องอดทนเอาไว้ให้ได้เพื่อผ่านจุดนั้นไปย่านชุมชน ผมตัดสินใจปั่นจักรยานอ้อมร่างนั้นมาอย่างไว แต่ดูเหมือนความไวของผมก็ยังช้ากว่าร่างที่นอนเหยียดยาวนั่น พยายามเอื้อมมือยาวๆมารั้งที่ล้อรถของผมเอาไว้ ซึ่งความแม่นซะด้วย เมื่อผมพยายามปั่นหนี ก็รู้ตัวเลยว่าหนีไม่พ้นแน่ เมื่อมือยาวนั่นคว้าล้อหลังรถและฉุดรั้งเอาไว้ นึกภาพชักเขย่อเอาไว้เลย มันเหมือนเกิดการยุดยื้อกัน ระหว่างคนปั่นจักรยาน กับคนที่พยายามฉุดรั้งเอาไว้ไม่ให้ผมไปทางไหนได้ ตรงจุดนั้นค่อนข้างพีคมากเหมือนไม่มีใครยอมใคร และสุดท้ายแม้อีกฝ่ายพยายามฉุดผมเอาไว้ ไม่ให้ผมไปยังไง ผมก็ออกแรงจนหลุดมาจากจุดนั้นจนได้ เท่านั้นเอง ผมแทบออกแรงปั่นแบบไม่คิดชีวิตรถพุ่งทะยานฝ่าแสงจันทร์ที่พอมองให้เห็นทางได้ แต่น่าแปลกที่ผมไม่ทันสังเกตเห็นจริงๆว่า มีบางอย่างแฝงกายอยู่บนต้นไม้ใหญ่ เหมือนเฝ้ารอเราอยู่ ตรงนั้นเป็นแนวรั้วของสำนักงานป่าไม้ แนวรั้วไม้เตี้ยๆที่ผมแทบไม่กล้ามองเข้าไป เพราะมันดูมืดทะมึนไปหมด ฉับพลันนั่นเองก็มีเสียงสุนัขหอนขึ้นมา เอาแล้วไง อุตส่าห์ดีใจมาตลอดเส้นทางว่า ไม่ได้เจอเสียงหมาหอนหรือหมาเห่า ไม่ได้เห็นสุนัขจร เพราะไม่รู้ว่ามันไปแอบนอนอยู่แถวไหน แต่สุดท้าย มันก็เผยตัวตนออกมาด้วยเสียงอมตะ ที่เห่าหอนรับกันยาวไป จนผมขนหัวลุกไปปั่นจักรยานไป ก่อนจะรู้สึกตัวได้อีกครั้งว่า มีเงาดำตะคุ่มดวงตาสีแดงแวววับอยู่ไม่ไกลจากตรงจุดที่ผมปั่นจักรยานอยู่ ดวงตาคู่นั้นที่เพ่งมาหาที่ผม ก่อนจะกระโจนจากต้นไม้ใหญ่ เหวี่ยงตัวห้อยโหนไปยังต้นไม้อีกต้น มันเป็นอะไรที่มีรูปร่างประหลาดมาก จะว่าคนก็ไม่ใช่ สัตว์ป่าก็ไม่เชิง แต่มันคล้ายลิงลมตัวใหญ่ที่ว่องไว ปีนป่ายไปมา จะไม่แน่ใจว่าเป็นลิงจริงหรือเปล่า ก็ตรงไม่ปรากฏเสียงร้องแต่อย่างใดนี่แหละ ผมพยายามนึกว่า ผมควรทำยังไงต่อไปดี ปั่นจักรยานต่อไปโดยไม่สนใจสิ่งเร้าสารพัดรอบๆ หรือว่าเผชิญหน้ากับมัน ที่ผมเองก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นตัวอะไร ตอนนั้นมีเสียงดังเหมือนกับวัตถุตกลงพื้น ก่อนที่ผมจะเห็นเงาสะท้อนแสงจันทร์ และแสงไฟถนนที่เริ่มสาดส่องผ่านมาได้ ลักษณะของมันเหมือนคนหลังงองุ้ม ตัวเล็กๆ หัวโตๆ ดวงตามีสีแดง จมูกโต แต่ปากเล็กมาก ดูๆไปก็เหมือนมนุษย์หัวโตธรรมดา แต่ในความที่สุนัขยังคงเห่าหอนกันไม่หยุด กับภาพของมนุษย์ประหลาดนั้น ผมก็แทบหลอนจนส่างเมาไปแล้ว ถึงกับออกแรงปั่นจักรยานไปชิดอีกฝั่ง เพื่อไม่ให้ชนกับร่างนั้นอย่างไว แต่ความไวของผมก็ยังช้ากว่าความไวของปีศาจประหลาดนั้น ที่จู่ๆก็วิ่งอย่างไวมาเกาะท้ายรถของผมเอาไว้ จนผมเผลอแหกปากร้องด้วยความตกใจ นึกสภาพมีปีศาจหน้าตาน่ากลัว มาเกาะท้ายรถเราอยู่หน่วงๆหนักจนรถแทบไม่ขยับ ผมก็ว่ามันหลอนหนักพอแล้ว ร่างนั้นยังโยกตัวไปมาจนผมแกว่ง เท่านั้นเอง ผมเริ่มนึกถึงพ่อแม่ จะเอาชีวิตกลับไปถึงบ้านไหม ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ ผมพร่ำบ่นพร้อมกับปั่นจักรยานต่อไป อีกไม่ไกลก็จะถึงถนนในเมืองแล้ว อย่างน้อยพอเจอไฟสว่างทางสะดวก มันก็คงจะกระโจนกลับป่าไม้ของมันไปก็อาจจะเป็นได้ สัพเพสัตตา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ผมเริ่มนึกถึงบทสวดไปด้วย พอจะแผ่เมตตาให้ได้บ้าง ผมก็เริ่มสวดวนเวียนไปมาด้วยความหวาดกลัว อีกแค่ไม่ไกล แต่ผมก็ปั่นไปไม่ถึงปากซอยเสียที แต่นับว่าโชคอย่างดีที่ผมแผ่เมตตาไปในคราวนั้น เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ภาพของปีศาจที่คล้ายลิงลม ก็ค่อยๆจางหายไป ความหนักจากท้ายรถก็อันตรธานหายตามไปในป่าดงพงไพรนั่น ส่วนผมไม่ต้องสืบ แค่รู้สึกว่ารถเบาขึ้น ผมก็แทบออกแรงปั่นจักรยานพุ่งออกไป จนพ้นซอยมืดทะมึนนั่นมาจนได้ ปากซอยเริ่มเห็นรถวิ่ง แม้จะบางตา มีไฟฟ้าส่องสว่าง ผมก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะแล้ว รีบปั่นจักรยานต่อไป จุดมุ่งหมายก็คือบ้านพัก แม้ภาพที่ผมเห็นตามรายทางนั่น จะตามมาหลอกหลอน แต่อย่างน้อยผมก็ยังรู้สึกดีใจว่า ผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ในค่ำคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนั่น โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่เจอมนุษย์หมาป่าเข้าให้ด้วย เพราะเมื่อกลับถึงบ้าน แม่ผมเห็นผมหัวชี้ๆฟูๆ ก็ถึงกับล้อเลียนว่า ไปเจอผีที่ไหนมา ถึงหัวฟูมาแบบนี้ พอผมเอ่ยปากว่า ผีแถวสำนักงานป่าไม้จังหวัดเท่านั้น แม่ก็บอกว่านึกแล้ว ที่นั่นมันมีประวัติอยู่ ไม่เห็นหรือว่าขนาดบ้านพักเขายังเก่าแก่ โบราณโยเยจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้ว แต่เขาก็อนุรักษ์เอาไว้อย่างนั้น ผมเลยบอกแม่ไปว่า ไม่ได้สังเกตจริงๆ เพราะคิดว่าไปนั่งคุยกับเพื่อนไม่นานก็จะรีบกลับ ไม่นึกว่าจะเลยเถิดไปจนมืดค่ำ แม่เลยได้แต่ตักเตือนผมไว้ว่า คราวหน้าก็ให้รักษาเวลาไว้หน่อย อย่างน้อยเราจะได้ขับขี่กลับบ้านโดยปลอดภัย ไม่ต้องมาวิตกกังวล ว่าจะเจออะไรตามสองข้างทางหรือเปล่า